ขั้นตอนแรกนี่คือเราล้างทำความสะอาดก่อน มันจะได้สะอาด เสร็จแล้วก็คิด วิเคราะห์ จะขายใครดี คนซื้ออยู่ไหน ชั่วโมงนี้ เศรษฐกิจนี้ เพื่อความอยู่รอด ตากแดดก็ต้องทน เพราะความจนมันน่ากลัว เปิดเทอมแล้ว ช่วยอุดหนุนร้านผมหน่อยนะครับ อยากจ่ายก่อนคนอื่นเขาบ้าง เดี๋ยวใบทวงถามมา
มาตอนไปทวงมาก่อน ตัวนี้อะไม้เหมือนกันไหมเนี่ย
เหมือนกัน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวไปทีละตัวก่อน เดี๋ยวขอทำความสะอาด ก่อน เพราะว่าโต๊ะตัวนี้ มันค่อนข้างที่จะเหนียวหน่อย เหนียวเนี่ย การใช้งานมานานไงก็เลยมันมีเหนียวเหนียวหน่อย เวลาเราจะได้
เหนียวนึกว่าราคาเหนียว
ไม่ใช่ราคาเหนียวคือโต๊ะ ใช้นานๆแล้วมันก็มันธรรมดา มันก็จะมีแบบเหนียวเหนียวหนึบๆหน่อย ครบนะ มี5ตัวนะครับเก้าอี้ แต่รับรองแต่ละตัวหนักมาก หนักไม่หนักก็เดี๋ยวเอากิโลมาชั่งเลยไหม
พื้นนี่คือไม้คนละชนิดแน่เลย
ไหน
ขามันเนี่ย
ไม่เป็นไร ขอคนละ1คอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นมิติอะไรนะ เฮ้ย เพื่อเป็นอะไรนะ เอกฉันท์หน่อยว่าเป็นไม้อะไร ร่วมสนุกกันนะครับพี่ อย่าซีเรียส เราก็อยากรู้ไง หลายๆคนมองว่าเป็นไม้อะไร บางทีคนเรามองไม้เป็นไม้ชนิดหนึ่ง คนหนึ่งเป็นไม้ชนิดหนึ่ง ทุกคนอาจจะมีความคิดไม่เหมือนกันได้ เก้าอี้5ตัวนะครับ อันนี้เราขายทั้งตามสภาพ กับทำสีให้ เก็บงานให้ แต่ว่าราคาจะเป็น2อย่างนะครับ ตามสภาพก็อีกราคาหนึ่ง เก็บงานทำสีให้ก็อีกราคาหนึ่งนะครับ สวยไหม ลองดูสวยไหม สวยไหม
ถูออกดิ
เดี๋ยวส่วนขนาดเดี๋ยววัดให้ดูเลย ตัวนี้ได้ไม้5แผ่น เอ้ย กี่แผ่น 1 2 3 4 4แผ่น 130 130 130นี่ ไม้หนา1นิ้ว ไม้หนา1นิ้ว โอเคนะ สวยไหม นี่ สวย
ถ้าล้างเอาแต่น้ำก็สวย
สวย สวย เดี๋ยวต้องรีบเก็บนะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนแดดแล้วมันจะแหกมากกว่านี้
จะระเบิด
นี่ ตัวนี้ก็สวยเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวนี้มีเป็นตัวเดี่ยวนะ ตัวเดี่ยวงานดี เดี๋ยว ฟองน้ำก่อน ไปไม่ถึงเออมั้งสายยาง หนูจับฉีดน้ำหน่อย นี่เดี๋ยวล้างก่อน จะมองเห็นชัดๆอันนี้ยังไม่ได้ทำสีทำสีมามันจะสวยกว่านี้นะ พวกนี้แบบขึ้นสีทูโทนเลยอะ สวยมาก โอเค ถามว่าทำไมล้างแป๊บเดียวเราล้างแค่เห็นเนื้อไม้เฉย แต่ถ้าอยากเห็นจริงๆมันต้องขูดสีแล้วก็เอาน้ำราดอีกทีจะดูแล้วเห็นรายละเอียดชัดเจนเลย ตัวนี้ขนาดเท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้ยาวเมตร 76 เซนนะครับ ไม้สองแผ่นนะ ไม้สองแผ่นนะครับไม้สองแผ่น ตัวนี้ลึกนี่ลึกเท่าไหร่55 55นะ โอเค ตัวนี้มีตัวเดียวนะถ้าใครสนใจก็เหมือนเดิมแบบไม่มีอะไรมากก็คือขายตามสภาพ แล้วก็ถ้าจะให้ทำสีเก็บงาน อันนี้เราต้องตกลงกันก่อนนะครับเพราะว่าเราจะคิดตามจริงนะครับ สนใจ ทักมาได้เลยนะครับขอบคุณนะครับ